รูทที่เขาให้เดินฮะ ใหญ่มาก Secret เนาะ Secret โอ้ใหญ่มาก โคตรใหญ่ โอ้ยหนาว ไปครับไป โอ้ยใหญ่มาก เนี่ยแล้วก็ไอ้ตรงรูๆอย่างนั้นน่ะนะครับรูๆอย่างนั้นน่ะก็คือรอยที่แบบทั้งสัตว์ทั้งอะไรเงี้ย แต่ที่เขา mention ไว้ก็คือนกหัวขวานนะนกหัวขวานจะเยอะมากนะครับ เนี่ยเจาะรู
เจ้าหน้าที่บอกว่าต้นพวกนี้ที่อยู่เป็นกลุ่มๆนะครับอยู่ได้เพราะสภาพอากาศแล้วก็อาหารที่อยู่ใต้ดินครับเพราะเขาอยู่ได้กันอย่างเงี้ยเป็นพันปีนะครับ
เราจะเห็นว่าต้นใหญ่เนี่ยจะเป็นลักษณะที่พันธุ์เดียวกันนะ พันธุ์เดียวกันแล้วก็เขาเรียกว่าไงอะมันมันเหลือน้อยลงเรื่อยๆมากเลยนะนะครับ เหลือน้อยหน่อยดูทรงแบบเหลือน้อยมากๆแล้วก็แบบ เนี่ยเหมือนพร้อมที่จะโค่นนะครับเพราะมันใหญ่มากไงก็โอกาสล้มมันสูงนะครับ นี่คือรอยโค่นครับนี่นี่เห็นไหมรากใหญ่เออเนี่ยโค่นทั้งนั้นเลยอ่ะนู่นก็โค่นเนี่ยอันแต่อันนี้ตัดอย่างนี้อย่างนี้คือตัด ตัดคือตัดแต่งหรือเปล่าให้ให้เป็นทางเดินเพราะว่ารากอยู่ตรงนู้นเห็นไหมฮะนู่นก็รอยโค่นอ่ะ ใหญ่มาก นี่เราจะเห็นว่าเนี่ย